จ้าสวัสดีมื้อหวยออกพี่น้องค่ะไก่ย่างสุกแล้วนะคะพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งค่ะไก่ย่างเนื้อฉ่ำๆหนังข้างนอกกรอบกรอบเนื้อข้างในนุ่มชุ่มฉ่ำละมุนลิ้นมากมายเด้อค่ะพี่น้องเด้อมื้อนี้มื้อเลขออกมื้อวันที่สองวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ พ่อหมูก็ไม่ได้ออกคลิปผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมอ่าคือเมื่อนี่จะมีปลาเผาไก่ย่างครับสูตรต้นตำรับของพ่อหมูกับแม่หมูตกครก หน้าโรงพยาบาลอำเภอไชยวานครับผมพ่อพ่อหมูกาไม่ได้ออกคลิปหวยหลายน่านหลายงวดแล้วครับแต่ว่าก็ให้ทั้งร้านให้ไว้ประจำครับผมก็อยู่ในกระดานสำหรับ เอฟ ซี ที่แวะเวียนมาหาพ่อหมูก็จะเห็น อยู่ในกระดานพ่อหมูเฮ็ดไว้ให้ทุกงวดครับผมงวดที่แรกก็ให้ศูนย์หกกับหนึ่งหกแล้วก็เก้าศูนย์ครับผมกับเข่าร้อยล่ำเนาะงวดนี้พ่อหมูเฮ็ดใส่กระดานไว้เดี๋ยวให้แม่หมูไปเบิ่งให้ว่ามีตัวไหนแน่เนาะอ่าใครแวะเวียนมาหาพ่อหมูแม่นบ่อยากเข้าอยากน้ำก็แวะมาเอาเลขเอาเบอร์ได้เนาะครับเนาะแวะเยี่ยมยามพ่อหมูแน่พ่อหมูคิดฮอดคือกันครับผม วันสุดท้ายวันนี้ที่เราจะรวยกันนะครับเนาะรวยในวันที่สองครับผมแล้วก็รวยรวยครับผมสวัสดีครับผมเนี่ยแม่หมูไปเบิ่งหวยครับผม
ค่ะก่อนอื่นก่อนสิไปเบิ่งเลขเบิ่งเบอร์เบิ่งแนวอยากแนวกินก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเบิ่งไก่เบิ่งปลาคือเก่านั่นล่ะค่ะมีไก่มีปลามีส้มตำมีของทะเลเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มาสาแต่ว่ามาเด้อค่ะพี่น้องเด้อบ่แม่นบ่มาพ่อหมูบอกว่าแม่หมูเอ้ยก็ลงคลิปให้แหน่เป็นหยังเจ้าก็คือจังเฮ็ดมิดเฮ็ดมีแท้เจ้าก็คือนั่งอยู่ซื่อๆหันใจถิ่มคือคนบ่มีความคิดแท้พะนะพะนะค่ะ ไหนๆเขาก็ว่าให้แล้วเนาะค่ะเนาะไหนๆเขาก็ว่าเฮาบ่มีความคิดความอ่านแล้วก็เลยจัดให้ค่ะ ค่ะจัดให้เดี๋ยวเอาเลขพ่อหมูสูตรคำนวณงวดวันที่สองพฤษภาเนาะค่ะเนาะท่านกับท่านบ่ท่านก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเฮาต้องคิดพ้อค่ะบ่แม่นหยังดอกเฮาต้องขึ้น ขึ้นหลายมื้อแล้วล่ะค่ะแต่ว่าหั้งบ่ทันได้มีโอกาสแต่ว่ามื้อนี้เดี๋ยวจะฟ้าวลงให้เลยเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งสูตรเลขพ่อหมูสูตรวิ่งงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด่นเจ็ดว่าซั่นค่ะพี่น้องเด่นเจ็ดรองเก้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อกล้องแม่หมูอาจจะบ่ชัดเนาะค่ะเนาะอาจจะย้อนแสงแน่นิดนึงนะคะค่ะเดี๋ยวแม่หมูจะอ่านตัวเลขให้เด้อค่ะเด้อ เด่นเจ็ดรองเก้า แล้วก็มาร้อยเปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้องเด้อเจ็ดศูนย์เจ็ดสามแล้วก็เจ็ดหกว่าซั่นค่ะพี่น้องตัวรองก็สิเป็นเก้าเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะสองตัวเด่นหกเก้าสี่เก้าแล้วก็เจ็ดเก้าเด้อค่ะเด้อเอาส่งมาลำรวยเป็นของพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะงวดนี้เด้อมาช้าแต่ก็มานะคะค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่หมูก็มีแมวมาฝากพี่ต่อน้องเพียงซ้ำนี้พบพ้อกับพ่อหมูกับแม่หมูในในไม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า